สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ น้องตองก็นั่งรอลุ้นกล่องอีกแล้วนะครับ
ค่ะ วันนี้น้องตองก็มาลุ้นมาลุ้นกล่อง เอฟ ซี ทุกท่านมาลุ้นกล่องกับน้องตองนะคะ จากพี่แสมแพมนะคะ ก็ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องตองได้ลุ้นทุกวันนะคะ ก็ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะ
เออเดี๋ยวพ่อขึ้นไปลุ้นด้วย
ใช่ให้คุณพ่อมาลุ้นด้วย ช่วงนี้ก็อาจจะทำคลิปกับน้องตองช้าหน่อยนะคะ เพราะว่างานเยอะมากนะคะ เพราะว่าขึ้นมอแล้วก็มีงานให้มากมายเลยนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้น้องตองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ คุณแสมแพมมากๆนะครับ ที่ส่งของมาให้น้องตองลุงวาง
ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้น
บ่อยๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวน้องตองลุ้นเลย
เฮ้ย
ว่าอะไรมีอยู่ข้างใน
เฮ้ย
นะครับ ตอนนี้ฝนฟ้าก็ จะตกบ่อยๆอยู่นะครับ เอ้ย
นี่เดี๋ยวเรามาแกะตรงกลาง แกะอย่างทนุถนอม
ใช่แล้ว เพราะว่า กล่องนี้มันก็สวยๆ กล่องยังใหม่อยู่เลย
พ่อจะเอาของไปทำอะไร
ก็เอาไว้ใส่นู่นนี่
อ๋อ
อ้าวลุ้นเลย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะแทนเดนเดนเดนอ้าว
จะเลยนะ อ้าวอะไร
อ้าวมันแค่เจาะกล่องซ้อนกล่อง
อ้าว เฮ้ย
เดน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 เด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นโอ้ อะไรอ่ะ
โอ้โหกางเกงหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยเสื้อ อ่า
ป้า อ้าวพูดป้าพร้อมกันเขาบอกว่าหยิกก่อนมีวาสนา
เหรอ
ใช่ พูดพร้อมกันต้องหยิกก่อน
หยิกใครหยิกก่อน
ใครหยิกใครก่อนก็ได้ นี
โอ้โห
่
นี่น้องตอง
อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้เป็นกางเกง เดี๋ยวน้องตองขอลุ้นด้วยนะคะคุณพ่อ
อืมอันไหนเป็นกางเกงเสื้อทั้งหมดเลยนี่นี่เห็นไหม
อันนั้นเสื้อ อันนี้กางเกงไง
ไหนเอา
อ้าวเสื้อเหรอเนี่ย
เสื้อ
อ้าวหนูว่ากางเกง
อือหืออือหืออือหือ
เนี่ยโอ้โห เนื้อผ้าดีมาก
อ่า เดี๋ยวก็เอาออกมาเลย เอาออกมาลุ้นเลย
อุ้ย ชอบตะปุกตะปับอันนี้
โอ้โห
รู้สึกมันมากเลย
โอ้โหโอ้โหสวยจังเลยนี่ไหนไหน
สวยมากเอาไป
อ่า โอ้ยพอจะเสื้ออย่างดีเลยนะเนี่ย
เหรอ
ใช่นี่มันเป็นร่อนๆแบบนี้
เนื้อผ้าดีสินะ
ใช่โอ้โห
ว้าว
เจ๋วเลย ซักง่ายด้วยนะเสื้อผ้าแบบนี้นะ
เดี๋ยว
อืม อือหืออือหือ
อ่าอันนี้น่าจะเป็นแบบ แยกไซส์ตะปุกตะปับหรือเปล่า
ไหนไหน่
นี สวยมาก อุ้ย รู้สึกว่าลายเหมือนกันแต่ว่าสีแตกต่าง
อือ อืม
พ่อชอบสีอะไร
โอ้โห ชอบทั้งหมดนี่แหละ
อ๋อ
ชอบสีทั้งหมดเลย
อู้
เนี่ยคุณแซมแพมเขารู้จังเลยนะน้องตองจะได้ใส่หลายปี
ใช่
<laughs> ซื้อตัวใหญ่ๆไว้ นี่ ถ้า เออถ้าพ่อใส่เนี่ยก็จะได้ใส่หลายปีแล้วแบบนี้
นี่อันนี้นุ่มใส่สบายนะคะ
โอ้โห อันนี้ก็สวย อ่าน้องตองชอบไหม
ชอบ
เออเอาไหม
เออใหญ่เกินอะไม่เอาหรอก
<laughs> เอาใหญ่เกินนะ
ใช่
โอ้
ของน้องตองก็มีสวยด้วย
อ่า ได้กี่ตัวแล้วเนาะลืมนับ
เออเนาะ
อืมต้องนับดูก่อน
หนึ่งสองสาม
สามตัว
อันนี้เป็นตัวที่สี่ตัวที่สี่หนูว่าสวยมาก สวยทุกตัวเลย
สามตัวแล้ว
ก็ขอบคุณพี่แสมแพรมากๆเลยนะคะ ที่ส่งเสื้อมาให้คุณพ่อ
อืม
แล้วก็น้องตองก็ดีใจมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณแซมแพมนะครับขอบคุณมากๆป้าตัวละแพงอยู่นะนี่น้องตองเอ้ย
ต้องสับๆค่ะ เหรอ
ใช่เสื้อผ้าแบบนี้ อ่า อุ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้แต่งตัวหล่อแล้ว
อุ้ยด้วย เอ้ยจะได้หล่อๆสักทีเหรอ อุ้ยอันนี้ อู้
โน
เป็นลายที่มีเอกลักษณ์มาก
นี่ก็สวยจังเลยนี่
สวยจริงเนี่ย พ่อใส่คงหล่อเท่เลยท่อมาก
ใช่ โอ้ยอยากจะใส่ลองดูมึงดิ
ๆ โอ้
เดี๋ยวเอาไว้วันใหม่ถ้าได้อืม
อืม วันใหม่แล้วค่อยใส่นะ
ใช่เดี๋ยวพอจะแต่งตัวหล่อ
อืมหล่อๆมาดแมนแบบนี้
ๆอืม
พับตามเส้นนะเปล่า
อืมนี่เว้ได้กี่ตัวแล้ว
เออ
อืม
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะอ่ะลุ้นให้หน่อยลุ้นให้หน่อย โอ้โหลุ้นให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้า โอ้
อืมโอ
สวยมาก
้
พ่อดูลาย
อือหือ
ลายอย่างสวยอ่ะ นี่ โอ้โห
นี่แหละ พ่อชอบเสื้อผ้าแบบ
นุ่มๆใส่สบาย
แบบแบบนี้แหละมัน
เดี๋ยว
ซักก็ง่ายดี
อ๋ออุ้ยสวยมากเลย
อืม แบบนี้เนี่ยแบบที่พ่อใส่เนี่ย
อืม
ชอบ
เป็นลายสวยมากเลยนะคะ
ถ้าเสื้อผ้า อืม ถ้าเสื้อผ้ามันเป็น ผ้าฝ้ายเนี่ยมัน มันซักลำบากแล้วก็มันขาดเร็ว
อ๋อ ขาดเร็วจริงนะอันนี้หนูยอมรับ
โอ้อันนี้นะโอ
อุ๊ยอันนี้สว้ย สีขาวเหมาะมาก
อืม
พ่อจะได้ดูเป็นคนหล่อๆใสๆ
<laughs> นี่นี่นี่แน่นอน อือหือ เดี๋ยวถ้าใส่ออกไปกลางบ้านเนี่ยโอ้
โอ้โห โดน
เขาจำไม่ได้คุณแล้ว
เออ
เขาจำไม่ได้คุณแล้ว
อุ๊ยอันนี้เป็นสีเนื้อ สีม่วง
เขาจะ เขาจะว่าพระเอกหนัง
หนัง
พระเอกหนังไทย
หนังจีนหนังจีน
หรือว่าหนังจีนบ่
หนังจีนจะหล่อกว่านี้
เออ โอ้พระเอกพระเอกญี่ปุ่นหรือว่าหนังจีนบ่พระเอกจีนเนาะ
เออ เออ จีนนั่นแหละจีน
อืม
โอ้โห
โอ้ย
สวยมา ก
มีแต่ตัวสวยๆทั้งหมดเลย
อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
อ่า
อยากได้จัง
<laughs> เอาไหม
ไม่เอามันตัวใหญ่อ่ะ
เออ
ตัวเล็กก็อยากเขา
ตัว
อุ๊ย
ถ้าน้องตองอยากตัวใหญ่น้องตองก็ออกกำลังกายวิ่ง
อุ๊ย อันนี้สวยนะ เนี่ย
นะไหน
เป็นลายมีเอกลักษณ์ อันนี้ข้างหลัง อันนี้ข้างหน้า หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูไป เออ อันนี้ อันนี้เป็นข้างหลัง
อืม
ส่วนอันนี้จะเป็นข้างหน้า มันมีตัวการ์ตูนเล็กๆ
ไหน
ตรงนี้
อ๋อ โอ้
เนี่ย
เหนือไหนข้างหน้า
อันนี้ข้างหน้า
โอ
ส่วนอัน้นี้ข้างหลังใส่แบบเท่ๆได้เลย
โอ้โห โอ้นินจาด้วย
อุ้ย ฮะ
นินจาใช่ไหมเนี่ยนี่
ไม่ใช่แล้ว
เด็กน้อย อืม ป้าคุณน่ะ
สวยมาก
อือหือ โอ้ยอยากจะสวมใส่จังเลย
พอดี เออ วันหน้าเลยแล้วค่อยสวม
อืม ถ้าถ้าอันนี้นะมันจะกัดคอเรามัน
เฮ้ย เฮ้ย
เออภูเขา เฮ้ย ไหนไหนไหน
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ราคาเท่าไหร่ ป่า หน่วยสิบหน่วยพัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จริงหรือเปล่าน้องตอง
ไม่รู้
หือ
ไม่รู้
หรือว่าเขาติดเฉยๆบ่
ไม่แน่อะ
หือ ไม่แน่นะ อย่างของน้องตองที่ไปซื้อในห้างนะก็โอ้ราคา น้องตองเชื่อไหมล่ะตัวละสองพัน
โอ้
อ่า
อืม ไม่แน่ ไม่แน่
เนี่ยทุกตัวเลยว่ะ
ผมชอบจริงนะ อืม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ไม่ใช่ มัน
อืม
ไม่เห็น บางตัว
ป่าเห็นราคาแล้วตกใจ
<laughs>
โอ้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณแสมแพมมากๆนะครับที่ซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ไม่ว่าจะเป็นของอยู่ของกินของใช้ มาให้ครอบครัวของลุงหว่างก็ขอให้
จุดเหรอด่า
คุณแสมแพม ได้รับกลับคืนเป็นหมื่นล้านเท่านะครับขอให้ครอบครัวของคุณแสมแพมมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาตลอดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลุงหว่างก็ นะครับ
ขอบคุณพี่เสริมแพรมากๆนะคะ
ที่คุณแสมแพมรักและเมตตาครอบครัวของลุงหว่าง น้องตองคุณย่านะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ผมชุดจริงแล้วตายเกิดที่ไหนตายตายปุ๊บแล้วจุดจริงมันก็ตาย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยอยากใส่เลยอ่ะ
อืม
สวยอ่ะ
เออ
สวยอ่ะ
สวยก็ใส่ดูก็ได้
พ่อให้ได้ไหมตัวนี้
เออแต่ว่าแต่ว่าพ่อจะดูราคา
โอ้ย
พ่อ
น่าจะรวมๆกันหรือเปล่า
พ่อ ไม่รวม
ไม่เหลือ
เออ
ขอนักตัวหนึ่ง ได้ไหม
เอาเลย
โอ้ ขอบคุณค่ะ
อืม
พี่แสมแพมคะขออนุญาตนะคะ พอดีตัวนี้มันทั้งสวยทั้งหล่อทั้งเท่ น้องตองขอสักตัวหนึ่งนะคะ
เนอะ เอาเลย เพราะว่าคุณแสมแพมก็ซื้อมาให้ <coughs> พ่อให้น้องตองอยู่แล้ว
เนาะขอบคุณค่ะคุณพ่อ
อืม ได้เลย น้องตองใส่ก็เหมือนพ่อใส่แหละ
เหรอ
อืม
แต่ของหนูมันจะเท่ ของพ่อมันจะหล่อ
ได้ ได้ โอ้โห พ่อมันมีเก้าตัวแล้วนะเนี่ย
ก็โอ้โหเยอะนะ
อ่า
ถ้ารวมกับอันนี้ก็เป็นสิบตัวนะ
พี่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  อ่า นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณคุณแสมแพมมากๆนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆนะคะ
เอ่อ
ที่ส่งเสื้อให้คุณพ่อและน้องตองได้ใส่นะคะ เสื้อพวกนี้ก็ ใส่นุ่มแล้วก็สบายนะคะ หลังจากที่ดูจากเนื้อผ้านะคะ ก็ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่แสมแพมนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นอนหลับให้ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะคะ ก็ขอให้พี่แสมแพมนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ขอให้ถูกหวยหมื่นล้านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับเสื้อผ้าของคุณพ่อแล้วก็น้องตองก็ขอคุณพ่อมาอันนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ นะครับ ขอบคุณคุณแสมแพมมากๆนะครับ ขอบคุณ ขอให้คุณแสมแพมอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ โอ้โห
เสื้อผ้าเยอะมาก
เยอะแล้วก็สวยด้วย
สวยจริงอะเนี่ย
อืม
ไม่ออกไป
นี่
มันไม่
อืม
สำหรับหนูนะ สำหรับพ่ออาจจะสวย แต่สำหรับหนูมันไม่ออกไปทางสวย มันจะออกไปทางเท่มากกว่า
อืม มันก็ มันเหมือนกันสวยอืม
เหรอ
ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันหล่อมันเท่ก็เหมือนกันเลย เขาก็จะว่า โอ้ย สวยเท่
<laughs>
สวยเท่หล่อเท่นะเอาน้องตอก็เอาใส่อันนั้นเลย
เอ้ย
ใส่เลยกันมันเปื้อน
อ๋อ อ๋อ กันเปื้อนเหรอเนี่ย
อืม
หนูพูดจริงนะ หนูชอบเสื้อนี้มาก
พ่อจะ พ่อจะพับแบบไหนล่ะบัดนี้
โอ้ฉันตีเราตายผู้ชื่อเป็นป้อนเราตาย
โอ้ยต้องเอาไปใส่ ไม้แขวนเสื้อไว้ อ่า เดี๋ยวเอาเข้าไปในตู้ ใส่ไม้แขวนเสื้อไว้เลย
ว้า
มันจะไม่ยับ
วสวยมาก
ได้ แต่ว่าต้องระวังมันเปื้อน
จ้ะ
ถ้าเราเอาไปใส่ โอ้ย ปวดแข้งแล้วบัดนี้
ก็ขอบคุณพี่แซมแพมมากๆเลยนะคะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย นะคะ เอ๊ะจ๊ะเอ๊ะจ๊ะ เอ๊ะจ๊ะ
ปิดให้พ่อหน่อย
จ้ะ โอ้โห ชุด ชุดที่พี่แซมแพมมาเนี่ยมีแต่อันสวยๆงามๆ นี่อย่างเช่นชุดอันนี้น้องตองชอบนะคะ ดูลายมันให้ดีๆ ลายสวยมาก เป็นแบบผ้าแจ็คเก็ตนี่ นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs>